ถ้าเลือกผ้าผืนนี้นะคะ นุ่งงานไหนๆก็สวยต้องตาแน่นอนค่ะ สดใสมากๆค่ะ เชื่อกันว่าความงามนะคะ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้เราด้วยค่ะ ผืนนี้นะคะเรียกซิ่นตาล้อนะคะ ผ้าทอมือแท้บ้านหาดเสี้ยวค่ะ หัวแดงเชิงแดงคุมโทนเป๊ะทั้งผืนสีเดียวกันเลยนะคะ หัวซิ่นเลือกใช้แดงมะเหมี่ยวค่ะ ตัวซิ่นก็เป็นแดงมะเหมี่ยวเช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับหัวซิ่นแบบนี้เลยนะคะ บริเวณริ้วที่อยู่บนตัวซิ่นนะคะ เกิดจากการเข็นด้ายแบบนี้นะคะ ทำให้เป็นริ้วเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง เราใส่ใจทุกงาน เราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ผ้าจะสวยทนมากๆ บริเวณเชิงค่ะ ก็สีเดียวเช่นเดียวกับตัวซิ่นค่ะ ซึ่งบริเวณดอกเล่นสีเขียวกับสีดำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คุมโทนเป๊ะทั้งผืนหากท่าน อชอบแดงรักแดงนะคะ ครูรินแนะนำผืนนี้ค่ะ นี่คือฝีเข็มค่ะ ครูรินเย็บชายติดกันไว้แล้วแบบนี้ค่ะ เป็นวงกลมเรียกว่าเย็บบ่วงค่ะ แม้ลายริ้วเล็กๆค่ะ ครูรินก็พยายามให้ชนกันถึงแม้ว่าด้านนี้จะถูกเก็บไว้อยู่ด้านในก็ตามค่ะ ผ้าทุกผืนนะคะ บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยใช้ผ้ากาวอย่างบาง พงเย็บเก็บงานดีที่สุดก่อนถึงมือคุณค่ะคุณผู้ชม เห็นแดงๆแบบนี้การันตีว่าเป็นผ้าทอมือแท้ การันตีว่าเนื้อผ้าดี การันตีว่าสีไม่ตก ซักง่ายดูแลง่ายยิ่งซักเนื้อผ้าจะยิ่งสวยราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ สวัสดีค่ะ